คนมีใครเป็นเหมือนเราไหม เราเป็นทรงโลงเซงเลง นอนน้อยแต่นอนนะ แต่เราเป็นทรงโลงเซงเลงนะทุกคน มีใครเป็นเหมือนเราไหม มะนาวโซดาค่ะ อืดอืด เลมอน โอเคไหมคะทุกคน อีกหนึ่งฝาก็ดีนะ อืดอืดใส่เข้าไป ค่ะทุกคน เติมลงไปอีก เป็นทรงลงเซงเลง เป็นผู้โสบงเทง